สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วครับช่วงบังบิดรีวิวนะครับวันนี้มาพี่ตุ้ยเช่นเคยนะครับเราอยู่กันที่เต็นท์รถ AK คาสาขาหน้าโรงเรียนปินนะครับ
ครับผม ครับผม AK Car ใช่ครับผม
สังเกตง่ายๆนะครับถ้ามาจากในเมืองนะพี่ตุ้ยเรามาทางไหน
เราข้ามสะพาน นครพิงค์มานะครับแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆเลยอีซูซุอันที่สองเราอยู่50เมตรขวามือเลย
นครพิงค์ครับ ฮะ ครับผมถ้ามาจากทางนอกเมืองนะครับก็ มาจากสี่แยกสารเด็ก
เซ็นทรัลเฟสใช่ครับผม
นะครับสารเด็กหรือว่าเซนเฟสนะครับแล้วก็ตรงยาวมาเลยผ่าน โรงเรียนดาราโรงพยาบาลแมคคอมิกแล้วก็เจอสี่แยกโรงเรียนปิ้นแล้วก็ผ่านมานิดเดียว
ครับผม
แต่เราจะอยู่ซ้ายมือเลยนะครับสังเกตง่ายๆนะครับแต่เราเปิดมาแล้วกว่า40
ได้ครับผม
ปีนะครับแต่เราครับเช่นเคยนะครับที่ผมจะบอกกันแทบทุกครั้งเลยก็คือเราไม่เอารถชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมมาขายนะครับตรวจพบเจอทีหลังนะครับเอารถมาคืนที่ผมได้เลยนะครับอันนี้เป็นจุดขายของเต็นท์เราอยู่แล้วนะครับเราไม่เอารถคันเดียวมาเสียทั้งระบบนะครับ
ใช่ครับ อย่าง
พี่ตุ้ยแล้วเต็นท์เราได้อะไรบ้างครับ
ที่บอกก็ ฟรีจัดฟรีโอนฟรีเข้าศูนย์ด้วยนะครับผมใช่
ฮะครับผมแล้วก็มีบริการหลังการขายด้วยนะครับ
รถสวยทุกคันนะครับ
ครับผมเราคัดรถมาให้อยู่แล้วนะครับพี่ตุ้ยวันนี้เราอยู่กับรถอะไรครับ
วันนี้เราอยู่กับต้องเกริ่นก่อนว่ามีแค่300คันในประเทศ
อันนี้เป็นตัว limited นะ
อยู่กับ ISUZU D-Max 4 Wheel
พูดถึงเต็นท์เรานี่ตัว limited เยอะนะ
ใช่ครับผม
ลองเข้ามาดูนะ
บางครั้งเราเอาเข้ามาเรายังไม่รู้เลยว่าเป็น limited
มี300คันเอ้าอยู่นี่แล้วครับ1คันนะครับ
ใช่ ครับผม ตัวนี้เป็นเครื่อง 3.0 4 Wheel นะครับผม
3,000 4 wheel D-Max
ก็เอาง่ายๆเลยว่าเป็นตัวท็อปสุดของV-Cross ตัวนี้เลย
สุดแล้ว
สุดแล้วสุดแล้วแพงสุดแล้ว
ราคาก็สุดเพดานของรถกระบะ4ประตูแล้ว
ใช่ครับครับแพงที่สุดของ Isuzu แล้วในตัว V-Cross
ตอนนั้นเท่าไหร่ครับพี่ตุ้ยประมาณ
ตอนนั้นภาษียังไม่ปรับขึ้นอยู่ที่1,070,000ครับ
ตอนนี้จะแพงกว่านั้นนะ
ปัจจุบันก็เกือบ1.2 ล้านแล้วตัวนี้ใช่
ครับผมแต่เราขายถูกมากนะแล้ววันนี้บอกเลยว่าส่วนลดแบบจัดหนักเลย
ครับผม
เกิน 10,000 รับรองเลยจากป้ายเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกกันช่วงท้ายคลิปนะ
ได้ครับ ใช่
ครับผม
ตัวนี้เป็นสีแดงอาจจะแปลกตานิดนึงนะครับที่ว่าทำไมกระจังหน้าถึงไม่เป็นโครเมียมหรือสีดำ
ฮะ
ตัวนี้จะได้ชุดแต่งนะครับเป็น dark grey ทั้งคันเลยก็คือเอาง่ายๆก็คือตั้งแต่คิ้ว
ครับผม
ที่มากับไฟหน้า LED projector แล้วก็ Daytime Running
บอกก่อนนะว่าตัวนี้เป็น 4 wheel drive นะครับขับ 4แล้วนะครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
เพราะว่าบ้านเราหากันอยู่แล้วนะครับตัวขับ 4หาเงินมาเยอะมาก
ถูกต้องครับ ใช่ก็อย่างที่เห็นครับ
ครับผม
dark grey รอบคันนะครับผม
เดี๋ยวผมจะพาให้ดู dark grey ของเขานะครับ ก็กระจังหน้าก็จะเป็นสีเทาเข้มนะถ้าดูในกล้องอาจจะเหลื่อมไปดำนะแต่ความจริงเขาเป็นเทาเข้มนะพี่ตุ้ยนะ
ครับผม
ครับผมแล้วก็โลโก้ Isuzu ใหญ่ๆเช่นเคยนะครับ มีตัวนี้มาให้ไฟตัดหมอกมาแล้วนะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับพี่ตุ้ย
ครับผม
แล้วก็ Daytime Running Light แล้ว
ใช่ครับ
ครับผม จุดเด่นของเขานะครับก็คือแม็กเขาแต่งมาแล้วนะครับแม็กแบบสวยๆเลยหล่อเลย ยางก็ใช้ได้เลยนะครับ นี่ตัว dark grey เขานะครับ ก็จะเป็นสีเทาเข้ม รอบคันเลยไล่มาเลยครับตากล้อง ตัวนี้นะครับก็เป็น
บันได
V-Cross นะครับ
ใช่ครับแม้กระทั่งตัวหนังสือเขายังเอาเป็นเทาเข้มเลยครับ
ใช่ตัวนี้เป็นเทาเข้มนะครับ
ใช่เขาซ่อน detail ไว้หลายอย่าง บันไดข้างก็ไม่เหมือนรุ่นอื่นนะครับเป็นตัวตรงรุ่นชุดแต่ง dark grey ใช่
ฮะเป็นชุดแต่งจากโรงงานนะ ไม่ได้แต่งเองนะครับ
ใช่ครับ
ตัวนี้ชื่อเลือกอีกรุ่นเขาคือตัว Prestige S Prestige นะครับ
ใช่ครับผม
ครับผม ก็นี่ครับได้ครอบมงจงมงจับแต่งมาแล้วนะครับ
ราวหลังคาก็เป็นสีดำสีเทาเข้มนะครับผม
ครับผม ตัวนี้นะครับ
ใช่
เท่นะ หล่อเลยนะ ใครหาอยู่นะ
อันนี้ก็คือชุดแต่งเหมือนกันทั้งคันเลย
ได้ขับสี่ด้วยนะ
ใช่ครับผม
ได้ใช้จริงนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเทานะฮะ หางของเขานะครับ สีเทาแล้ว
นี่ก็จะมี
นี่เป็น 4x4 นะครับ
ใช่ครับ
ครับผม
จะมีขอบเขาเรียกขอบกระบะข้างหรือ cargo rail นั่นเองนะครับผม
ฮะครับผม
ก็เป็นสีเทาเข้ม
มาดูด้านหลังนะครับอันนี้เขาก็จะแต่งตัวครอบ
มีตาอีซูซุอยู่
ฝาไฟท้ายมาแล้วนะครับ นี่เป็นสีดำนะครับตัดตรงนี้สีดำดำตัดแดงสวยมาก นี่มาดูตรงนี้หน่อยตากล้อง ตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษเขาตัว 60 ปีนะครับ เป็นรุ่นพิเศษของเขา อย่างที่พี่ตุ้ยบอกนะ ตัวนี้ผลิตมาแค่ 300 คันนะครับ
ใช่ครับผม
หนึ่งในนั้นก็อยู่ที่เต็นท์เราเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ
ตัวนี้ครับ S Plastic DDI เครื่องยนต์ DI 3,000 cc นะครับ พี่ตุ้ยพาไปดูด้านในเลย
ได้เลยครับผม
เดี๋ยวแป๊บนึงครับตากล้อง
โชว์กระบะก่อน
ตัวนี้มีกล้องมองหลังมาให้แล้วนะครับ ในตัวนะครับ โชว์กระบะเดิม Isuzu สภาพดีมากนะพี่ตุ้ย
คือถ้าขอบนี่มันกระแทกของมานี่มันต้องไปหมดแล้วครับอันนี้ยังสวยอยู่เลย
แทบ มันต้องไปแล้วนะ ฮะ
ใช่
ยังสวยอยู่เลยนะครับ
นี่ครับ liner เดิมเดิมโรงงานเลย
เนี่ย liner มันระบุคนใช้งานเก่าได้ดีนะพี่ตุ้ยนะ
ใช่ครับ
ว่าเขาใช้งานหนักหรือไม่หนักแค่ไหนครับอันนี้นะครับ
อันนี้เหมือ
Isuzu liner เดิมเลยยังสวย
นใส่ liner มาตากแดดตากฝนไม่ใช้งานเลยใช่ครับ
สวยเลยนะครับ เขาเรียกว่ารถ มาตุก
ไม่ได้ใช้งานหนัก
รถมาตุก
เนี่ย
รถมาตุกนะครับ ก็คือรถ
นี่ขอบนี่ยังไม่มีรอยเลยนะครับ
ไม่ได้ใช้งานครับผม
ใช่
สวยมากคันนี้นะครับใครหาอยู่ต้องรีบเลยนะครับ ซอกเซิร์กเดิมหมดนะครับผมจะไม่อธิบายอะไรเยอะนะครับพาช่างที่ผู้เชี่ยวชาญมาดูได้หรือว่าไปเข้าศูนย์กับเราก็ได้หรือว่าให้เรา
ได้เลยครับผม
ช่วยดูให้ก็ได้นะครับ ไอ้พวกขอบยงขอบยางแกะได้หมดนะครับรถผมราคาเป็นล้านก็แกะได้นะครับ
ครับผม
เนี่ยครับขอบยงขอบยางมาดูความเดิมนิดหนึ่ง เนี่ยดึงออกมาเลยนะครับ ตะเข็บต้องเดิมจากโรงงานนะครับ ดึงได้ทั่วคันเลยนะครับ ยินดีนะครับ ซื้อรถทั้งทีนะครับ ต้องไม่ถูกย้อมแมวนะครับเพราะรถจะอยู่กับเราอีกนานนะครับ แล้วก็ให้ AK คา เป็นตัวเลือกดีๆของท่านนะครับ พี่ตุ้ยด้านในเลยครับ
ก่อนที่จะเข้ามานะครับ อยากให้รู้ว่าตัวนี้เป็นรถกระบะที่มี Isuzu Genius Entry นะครับ หรือว่า Smart Entry เหมือนรุ่นอื่นนั่นเองก็คือเป็นกุญแจ Keyless Push Start นะครับ
เป็น keyless แล้ว
พอเข้ามาถึงภายในก็อย่างที่บอกครับ ชุดแต่ง Dark Grey ทั้งภายนอกและภายใน
ไล่ตรงนั้นไปเลยครับ
ใช่ครับไล่แต่ประตูมาเลยครับ
ประตู สีออกทองนะพี่ตุ้ยนะ
ใช่ครับผม ก็จะเป็นภายในสลับเพราะความเป็นตัวพิเศษของเขาจะมีสี
Rose gold ป่ะคล้ายๆ rose gold นะครับผม
ทองแดงประมาณนะครับ ใช่ครับผม ก็จะเข้ามาก็จะมีภายในบุหนังนะครับ สลับกับ stitching แดงนะครับ หนังเป็น2 texture นะ ก็คือมีทั้งเหมือนวัสดุเรียบกับวัสดุที่เป็น
ครับผม
หนัง texture นั่นเอง ที่เบาะจะเขียน V-Cross นะครับ ทั้งเบาะคนนั่งคนขับเลย ใช่ ตัวนี้เป็นรถกระบะที่ได้เบาะไฟฟ้าปรับเอนปรับขึ้นลงได้ 6 ทิศทางนะครับ พวงมาลัยปรับขึ้นลงได้เป็นพวงมาลัยที่มี multifunction ทั้งสองฝั่งนั่นเองเดี๋ยวให้เห็นชัดๆเลย ก็คือว่าฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับ มาทำงานร่วมกับจอ 8 นิ้ว เป็นจอของ Isuzu นะครับก็คือว่ามีเนตัวนี้มีเน
อ่าฮะ
ในตัวเลย
ครับผม
แล้วก็แอร์ดิจิตอลนะครับผม
ไม่ต้องไปซื้อการ์ดเสียบนะพี่ตุ้ยนะตัวนี้นะ
ไม่ต้องไปซื้อครับ ตัวนี้ของ Isuzu เขาจะอัปเดตผ่านศูนย์ให้เลย ใช่
ครับ
แล้วก็มาถึงเป็นระบบเกียร์ออโต้นะครับ 6 speed แล้วก็มี
เกียร์ manual
ใช่ มี manual มี semi
ครับผม
auto ให้เล่น มาถึงระบบ 4 wheel นะครับ อย่างที่บอกก็คือว่าเป็น 4 ไฟฟ้านะ 2 high 2 4 high เนี่ยสามารถปรับได้เลยนะครับ แม้กระทั่งตอนที่รถวิ่งอยู่แต่ไม่เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนอันนี้นะครับ ต้องปรับเกียร์ว่างแล้วก็ปรับไปที่ 4 low นั่นเอง
ก็
ปรับกลับเหมือนกันครับ บิดกลับได้เลยไม่มีปัญหา
สตาร์ทง่ายๆนะครับ push start เป็นที่พี่ตุ้ยบอกนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับกุญแจ
ครับผม
Immobilizer นะครับทำงานร่วมกับ push start นั่นเอง ตัวนี้ก็คือทั้งระบบความปลอดภัยทั้งเทคโนโลยีก็เพียบเลย
ครับผม
ระบบช่วงล่างใหม่นะครับและที่สำคัญก็มีระบบช่วยเบรก EBD ระบบช่วยออกตัวขณะทางชันก็มีหมดเลย
มาคือว่ามาเต็มแล้ว
มาเต็มครับผม
ตามราคาใหม่นะล้านกว่าเลยนะครับ
ใช่ครับ ราคารถหลักล้าน
ผมอยากให้ดูเพดานไม่รู้ตากล้องจะมองเห็นป่ะ
ใช่ครับ
เพดานของเขาจะเป็นสีดำนะครับ
ก็คือว่าเป็นตัวโทนมืดนั่นเองก็เห็นชัดเจนนะครับ
ครับผม สวยเลยนะเพดานยังใหม่เลยนะ
ว่าภายในเนี่ยจะ คือเขาใช้คำว่า dark grey ก็คือเป็นสีเทาเข้มทั้งรถเลย ใช่
ใครหาอยู่ต้องรีบเลยนะพี่ตุ้ยคันนี้ครับ
ใช่ครับผม 1 ใน 300 คันนะครับ คันนี้ตัวพิเศษกันเลยจัดไปจุกๆเลยนะครับ
ครับผม ใครจะได้ไปนะครับกับราคาพิเศษด้วยเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนิดนึงครับตากล้องมาดูเบาะหลังนิดนึง
ใช่ ได้ครับผม
เมื่อกี้ผมนั่งนะผมสูง180กว่านะผมว่านั่งสบายเลยนะครับ สบายสบายครับ เบาะหนังของเขาจะเป็นสีน้ำตาลกัดตัดกับสีดำนะครับ แล้วก็แถมมีลายเคบราตรงกลางด้วย มีความสปอร์ตในตัวด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันที่ห้องเครื่องนะครับ มาดูเลยที่หัวน็อตเลยตากล้องมาดูความเดิมกันก่อนนะครับ หัวน็อตนะไม่มีการขยับเขยื้อนหรือทำสีแต่ใดๆนะครับน็อตเดิมหมดเลยนะครับแผ่นเพจก็เดิมนะครับ นี่ดูความเดิม
ข้างหน้านะครับผม
เครื่องครับพี่ตุ้ย
เครื่องเนี่ยนะครับจะเห็นว่ามีสีแต้มโรงงานอยู่เกือบทุกจุดเลยนะครับแล้วก็เครื่องไม่ซึมไม่มีรอยแกะนะครับ ที่สำคัญคือเป็นเครื่อง 3,000 DDI
ประหยัดน้ำมันด้วยนะ
ประหยัดแรงแล้วก็เหมาะสมกับการใช้ 4 wheel ด้วยนะครับเครื่อง 3,000 นี้
คือว่าจบๆนะแบรนด์ก็เป็นแบรนด์ที่นิยมของตลาดบ้านเราอยู่แล้วแต่เรา
ได้ครับผม ได้ครับ มีเพียง 300คันในประเทศแต่ว่าเราจะขายเท่าไหร่ดีกว่านี่
นั่นแหละครับต้องบอกก่อนนะซื้อรถกับเราเราส่งฟรีทั่วประเทศนะส่งฟรีนะครับไม่ใช่แค่บ้านเราเชียงใหม่ภาคเหนือครับ
ครับผม
อีสาน ใต้ได้หมดนะครับอีสานกลางใต้ได้หมดนะครับผมส่งฟรี
ใช่ครับ เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้เราก็จะมีส่งพัทยา
พัทยาครับไปเที่ยวทะเลเลยหนีฝุ่นไปเที่ยวทะเลนะครับ
ใช่ครับผม ได้ครับ มีฝุ่นมาเที่ยวทะเล
ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันหน่อยนะครับ
วันนี้
เช้าเปิดมาพี่ตุ้ย
500กว่า
500
ตอนนี้ยัง375อยู่นะครับ เพิ่งเปิดดูเมื่อกี้
ใจคอไม่ค่อยดีเลยนะครับก็เอาพาคันนี้ไปเที่ยวทะเล
ได้ครับผม
ไปพักผ่อนหนีร้อนหนีฝุ่นกันนั่น อ่ะเดี๋ยวผมมาสรุปราคานะครับราคาเราตั้งนะพี่ตุ้ยตอนนี้ตอนแรกผมตั้งนะ
ครับ
699,000 บาทนะครับเอาวันนี้เอามาไลฟ์สดนะรับรองว่า ลดแบบจุกๆเลยผมลดให้ไปเลยนะครับ
ครับ
20,000 บาท เท่ากับราคาจะเหลือเท่าไหร่พี่ตุ้ย
ก็เหลือ 679,000 บาทนะครับผม
คุณได้ตัว Limited
ได้
Isuzu 4 Wheel ขับ 4 นะครับภายในเบาะมีเนในตัวออปชั่นครบๆใหม่ล้านกว่าครับ
ครับ
ราคาเพียง 675,000 บาทนะครับ จัดเป็นไงบ้างครับถ้าใครสนใจจัดไฟแนนซ์
ฟรีจัดฟรีโอนครับลูกค้าท่านใดอาชีพชัดเจนจัดเต็มฟรีดาวอยู่แล้ว
ครับผม
คันนี้ไม่จำเป็นต้องมีประวัติเครดิตก็จัดเต็มฟรีดาวครับผมใช่
ออกง่าย ครับผมสบายอยู่แล้วหรือว่ายอดมันล้นๆอยู่แล้วนะครับ
ยอดล้นๆเพราะว่าเราลดราคามาเยอะด้วยครับ
ได้ครับ
ใช่ครับ
675,000 บาทถูกมากเลยนะใหม่ล้านกว่าใครหาอยู่รีบเลยนะครับ
ครับผม ใช่ครับผม
ไงวันนี้ก็ขอฝากเจ้า Isuzu D-Max ตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ 4 Wheel Drive
ครับผม
นี้ขอตัวก่อนนะครับรถเป็นรถปี
2017 ครับ
2017 นะครับยังไงไปก่อนนะครับคราวหน้ามีคลิปอะไรคันไหนฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ